ทีน่าและออสการ์ข้างหน้าของพวกเธอคือฐานพิซซ่า และข้างหลังคือวงล้อที่พวกเธอต้องหมุนเพื่อกำหนดสิ่งที่พวกเธอจะเอามาแต่งหน้าพิซซ่า ออสการ์เริ่มก่อนและเขาได้อะไรนะ โอ้มันคือเห็ด เออแย่ที่สุดฉันไม่ชอบเห็ดนะทีน่าตาเธออ๋อสบายมาก อ๋อมันคือกล้วยทั้งหมดและอร่อยฉันโชคดีมาก เปลือกไม่จำเป็นสำหรับพิซซ่า ฉันไม่ใช่ถังขยะนะทีน่า โอ้โทษทีนะออสการ์ไม่ได้สังเกตนะ ทำไมต้องกดขนาดนั้นล่ะมันก็แค่เปลือกกล้วย ได้เวลาเติมไส้แล้ว อ๋อฉันคิดว่ายังขาดกล้วยอีก2-3 ลูกนะ แล้วก็อีก ตอนนี้มันสุดยอดเลยจริงไหมออสการ์ โอ้โทษทีไม่ได้สังเกตอีกแล้วใช่ฉันเข้าใจแล้วฉันจำไว้นะ ต้องระวังมากกว่านี้แต่ตอนนี้ฉันอยากกินพิซซ่าหน้ากล้วยหอมจังเลย เนื้อมันก็กินหอมมากด้วย ฉันก็อยากกินนะ แต่ฉันสามารถเอาจากทีน่าได้แล้วก็กินเองไม่คืนให้หรอก โอ้ไม่นะ ฉันจะรับเองรับเองรับได้แล้วเปิดกล้วยช่วยฉันไว้ นายอยากกินพิซซ่ามากใช่ไหมงั้นก็กินเห็ดสิ ห่วยมากเลยฉันเกลียดเห็ดนะ ทีน่าอย่ามากวนโอ๊ยฉันกับของอร่อยนะ นี่เป็นครั้งแรกที่ฉันจะกินพิซซ่าหน้าเห็ดทั้งถาดนะ โอ้มันอร่อยมากเลยฉันอยากลองอีกครั้ง อร่อยจริงๆ อะไรกันเนี่ยไส้เดือนเหรอ หวังว่าฉันจะไม่ได้กินมันเข้าไปแล้วนะ โอ้ไม่ ไม่กินแล้วห่วยแตกจริงๆ
Oh, man!
ครั้งนี้เขาจะหมุนก่อนออสการ์เหรอ เอาเลยอยากรู้จังว่าเขาจะได้อะไรที่อร่อยกว่าหรือแย่กว่าอีกครั้ง และเขาก็ได้อาหารแมว ฮะนึกไม่ถึงเลยว่าออสการ์จะได้อาหารแมว ตาฉันแล้วขอได้ของอร่อย โอ้เยี่ยมไปเลยกัมมี่สายรุ้งฉันชอบมันมากๆออสการ์นายเริ่มสิงั้นก็ได้ฉันก็ฉันชอบมากๆอยากลองและพิซซ่ากับเยลลี่สายรุ้งนะ นี่มันต้องน่ากินแน่ๆมันออกมาสุดยอดไปเลย ดูน่ากินจริงๆก็สวยด้วย เธอพูดถูกมันสุดยอดจริงๆฉันอยากกินกัมมี่หวานๆมากอะขออันหนึ่งได้ไหม ออสการ์อย่ามาขโมยของฉันนะเอามือออกไปเดี๋ยวนี้เลยไอ้ของขโมย ฉันแค่อยากกินกัมมี่อันเดียวเองอะก็ได้ฉันไม่อยากกินมันแล้ว ขี้แพ้ ฉันจะลองพิซซ่ากับกัมมี่ของฉัน มันมีกลิ่นหอมมากแต่รสชาติล่ะ โอ้ว้าวมาอร่อยเกินบรรยาย สุดยอดไปเลย นายต้องการอะไรออสการ์พิซซ่าแสนอร่อยของฉันเหรอฮะกินอาหารแมวของนายสิ เออก็ได้ฉันจะกินเดี๋ยวนี้ ฉันอาจจะชอบมันก็ได้นะ มันอาจเป็นพิซซ่าที่อร่อยมากๆแล้วเธอต้องร้องขอสักชิ้น แม่จ๋ามันเหม็นมากอะ ทีน่ามาใส่อาหารแมวได้ไหมถ้าเธออยากกินก็ได้จะลองดู แต่ว่ามันก็ดูแย่มากอะ เออเหมือนมีแมงเข้ามาอยู่ในปากฉันเลยอะ นี่มันน่าขยะแขยงแน่ๆ ฟอฟฟี่กินไปได้ยังไงกันนะ ไม่อร่อยเลยสักนิดทีน่าพอใจกับการทรมานของฉันเอาจริงด้วยฉันเลยต้องทำยังไง ทีน่ามีบางอย่างผิดปกติอะ เธอรู้สึกไม่เหมือนตัวเอง อ้าวแมว แมวฉันคือแมวออสการ์ แมวฉันจะกินเธอเอง ฮะเธอเชื่อเมคอัพนี่ ตอนนี้ฉันกินพิซซ่าที่วางอยู่ มันอร่อยมากๆเลย ครั้งนี้แค่จะหมุนก่อนออสการ์มันของเธออยู่ที่ไหนต้องให้สาวๆเริ่มก่อนนะ ไม่ฉันอยากเล่นเป่ายิงฉุบนะเพื่อความยุติธรรม โอ้ให้ตายนายชนะ ไม่ต้องสงสัยเลยฉันคือแชมเปี้ยนของเกมนี้ แล้วฉันได้อะไรนะ โอ้สุดยอดไปเลยวิปครีม ไม่ต้องอิจฉานะดูสิตอนนี้ก็ตาเธอหมุนแล้วตอนเห็นใจของเราเหมือนกันนะ เออนี่มาอะไรกันเนี่ยโฟมโกนหนวดเหรอห่วยแตกใช่ไหม ฮะตอนนี้เธอเป็นขี้แพ้บ้างเอาละเอาละใครอยากเป่ายิงฉุบกันแล้ว งั้นก็มาตกแต่งพิซซ่าของฉันดีกว่าด้วยวิปครีม ไม่เคยมีคำว่ามากไปสำหรับครีม แบบนี้นะสุดยอดเจ๋ง มาลองกัน ใช่แล้วมันสุดยอดไปเลย ออสการ์นายกินได้น่ากินมากทำไมฉันไม่โชคดีบ้าง เพราะว่าฉันโชคดีไงล่ะทีน่าฮะพิซซ่ากับวิปครีมอร่อยมากๆเลยฉันอยากกินมากกว่านี้ ทีน่าต้องการอะไร ครีมเหรอ งั้นก็เอาไปสิ เฮ้อไม่มีทางมันเป็นของฉันคนเดียว เธอทำได้แค่ดู อ๋อฉันมีไอเดียแล้วตอนนี้ฉันจะบีบโฟมโกนหนวดเข้าไปในพิซซ่าของเธอ เขาแยกมันกับวิปครีมไม่ออกแน่ๆ ตอนนี้ก็แค่รอดูออสการ์กินโฟม ฮะ อะไรกันหมดแล้วเหรอให้ตายเถอะโอ้ยังมีตั้งเยอะบนพิซซ่าเหรอ ฉันนึกว่าฉันกินหมดแล้วสินั้นเนี่ย ช่างเถอะบางทีอาจกินไม่หมดก็ได้มั้ง เพราะยังไงฉันไม่อิ่มอยู่ดีอย่ากวนใจฉันนะทีนะตอนนี้มาลองพิซซ่ากัน โอ้นี่มันรสชาติบ้าอะไรกันเนี่ย ให้ตายเถอะวิปครีมเสียแล้วเหรอ นั่นมันโฟมโกนหนวดต่างหากออสการ์นายชอบมุกของฉันไหม อะไรเธอต้องกินต่างหากแล้วเอาล่ะในเมื่อเธอไม่กินโฟมงั้นก็รับไปเลย หวังว่าเธอชอบผมทรงใหม่นะ และอย่าทำแบบนั้นอีก นอกจากนี้เธอควรกินโฟมกับพิซซ่าอย่าแหกกฎสิ
Okay.
เอาก็ได้ก็ได้จะลองเดี๋ยวนี้ เพราะนายกินไปแล้วมันก็เลยเหลือนิดเดียวเอง ฉันเลยไม่ลองเยอะมากเท่าไหร่ แต่ว่ายังไงฉันจะกินดูนะ รสชาติก็ไม่ได้แย่ขนาดนั้น ฉันยังกินได้อยู่เลยไม่เลวไม่เลว
Oh, man!
เอาล่ะใครอยากหมุนก่อน ดูเหมือนทีน่าและออสการ์อยากหมุนเหมือนกันเลย แล้วใครจะได้หมุนล่ะ ดูเหมือนทีน่าจัดการได้เร็วมากกว่า แล้วเธอจะได้อะไรนะ โอ้ใช่แล้ว ของที่เผ็ดที่สุดวาซาบิ อย่าร้องไห้ไปเลยนะ ทีน่าได้วาซาบิ แล้วออสการ์จะได้อะไรนะ และออสการ์ก็ได้เปปเปอโรนีเจ๋ง ออสการ์โชคดีอีกแล้ว โอ้เป็นไปได้ยังไง ฉันเกลียดวาซาบิ มันทั้งเผ็ดและก็ไม่อร่อยด้วยอะออสการ์เราข้ามไปได้ปะ ไม่มีทางหรอก นายนี่มันโหดร้ายจริงๆเลย โอเค ฉันเข้มแข็งฉันทำได้ โอ้ยกินเหม็นมาก ฉันว่าแค่นี้ก็พอแล้ว ไม่ได้ต้องเยอะๆ แบบนี้แหละ โอ้ก็ได้ นี่มันเยอะเกินไปแล้วนะ ต้องเผ็ดแน่ๆฉันต้องทำได้ แต่ว่าลองม้วนดีกว่าอาจจะกินได้ง่ายขึ้น เอาล่ะได้เวลาแล้ว รสชาติจะเป็นยังไงนะ โอ้รสชาติแย่สุดๆ แต่ฉันจะกินให้หมด ฉันทำได้ โอ้สุดยอดไปเลย โอ้ไม่นะ มันกำลังไหม้แล้ว ออสการ์ทุกอย่างในตัวฉันกำลังลุกไหม้ทำยังไงดีช่วยฉันด้วย ลองอุดปากก่อนไหม บางทีอาจจะดับไฟได้ ดูเหมือนทีน่ากำลังจะระเบิดแล้วทุกคนหลบเร็ว โอ้โห พิซซ่าบินหนีไปแล้ว สยองสุดๆเลย ตอนนี้หน้าฉันเต็มไปด้วยเขม่าวไฟ แล้วเข้าออสการ์อย่ามัวหัวเราะรีบกิน สบายมากฉันเป็นเปปเปอโรนี่แสนอร่อย มันเข้ากันได้ดีกับพิซซ่าสุดๆ ทีน่าอย่าน้ำลายไหลใส่พิซซ่าของฉันสิเพราะฉันไม่อยากกินหน้าเปปเปอโรนี่กับน้ำลายของเธอนะ มันลองกัน โอ้ใช่แล้วอร่อยจะต้องเลียนิ้ว อร่อยเกินบรรยาย
Cool.
แล้วก็ยังมีอีกหลายชิ้นเลย อร่อยจริงๆ อะไรที่ตกเป็นของฉันสกินเปปเปอโรนี่ชิ้นนี้เอง ในขณะที่ออสการ์ไม่เห็นนะ นี่เอาออกไปนะ ฉันจะกินเองทุกชิ้นเลย ฉันไม่ต้องการความช่วยเหลือของเธอ ทีน่าเอาพิซซ่าของฉันไปฉันกินมาคนเดียว มันเป็นของฉัน อย่าเอามือมาแตะต้องเด็ดขาดเลย แบ่งฉันบ้างสิ ฉันเป็นเพื่อนรักของนายนะ เออโทษทีนะออสการ์ไม่ได้ตั้งใจนะ แต่ว่าสองชิ้นฉันกินได้ใช่ไหม อร่อยจัง ก็ได้อะงั้นฉันจะกินก่อนนะเพราะมันเล็กที่สุด มันต้องผ่านไปอย่างรวดเร็ว ถึงจะเล็กก็ตาม แต่ฉันก็รู้สึกถึงมันอยู่ดีอะพวกเธอหัวเราะอะไรกันเนี่ยอ๋อฉันมีบรอกโคลีอยู่ที่ปากงั้นเหรอ เดี๋ยวทำความสะอาดเดี๋ยวนี้ล่ะ เอาล่ะเรียบร้อยแล้ว ใครต่อไปอะเฮ้อไม่ใช่ฉันนะ ทีน่าต่างหากเร็วเข้าจัดการเลยเพื่อน
Fine.
โอ้ยฉันไม่ชอบบรอกโคลีเลยอะมันแย่มากแถมกลิ่นก็เหม็นเขียวด้วย งั้นมันลอง เออน่าขยะแขยงฉันไม่อยากกินมันอีกแล้วอะค่ะออสการ์นายหัวเราะอะไรกันเนี่ยนายมีอันที่ใหญ่ที่สุดนะเร็วเข้าอย่าเพิ่งดีใจสิ เดี๋ยวฉันจะจัดการของฉันให้เร็วที่สุด คอยดูนะ ถึงมันจะยากก็ตามเถอะแต่ฉันต้องทำให้ได้ เห็นมะกินหมดแล้ว ก็ดีใจที่เล่นกับพวกเธอนะไปก่อนเอ้ยไม่ปล่อยฉันเหรอแต่ว่าฉันต้องกินสินะอย่าเพิ่งกดดันสิ
Fine.
ฉันต้องคิดอะไรสักอย่างอะมีไอเดียเจ๋งๆแล้ว ถ้าฉันคั้นเป็นน้ำบรอกโคลี่ล่ะ What? นี่มันต้องสนุกแน่ เพราะฉันแข็งแรงฉันทำได้ เป็นไงฮะตลกจัง บางทีน้ำผักจะแยกน้ำกับบรอกโคลี่สีเขียวๆก็ได้นะ เป็นไงเยอะมากเลย ฉันเริ่มเหนื่อยนิดหน่อยแล้ว แต่ว่าตอนนี้ได้เวลาลอง เอ้ยน่ากลัว ออสการ์แล้วนายชอบน้ำบรอกโคลี่ไหมอร่อยเหรอจริงปะเราไม่อยากเชื่อเลยกันต่อไหมแต่เดี๋ยวก่อนออสการ์เป็นอะไรไปนายโอเคไหม เอวน่าขยะแขยงจริงๆทีน่าแม่จ๋าเธอเป็นอะไรไป โอ้จูลี่ก็ด้วยออสการ์ลมหายใจของนายมันเกินต้าน อยากรู้จังเลยพวกเธอได้อะไรกันครั้งนี้ใครจะเปิดก่อนล่ะ
Okay.
โอ้ทีน่าโชคดีจัง เธอได้เยลลี่ลูกตาหนึ่งอันเจ๋งมากแล้วออสการ์ล่ะ โอ้ว้าวนายได้ใหญ่กว่า
Oh, yes.
โอ้โหจูลี่เธอได้เยลลี่ลูกตามันเริ่มเลยเหมือนตายักษ์นะฮะทีน่าอย่าเพิ่งน้อยใจของเธอจะอร่อยที่สุดก็ได้นะอย่าเพิ่งหัวเราะทีน่าสิทีน่าเร็วเข้ารีบกินพิสูจน์ให้พวกเขาเห็นว่ามันอร่อยที่สุดนะ อะไรอะทีน่าเยลลี่หายไปไหนแล้วเกิดอะไรขึ้น ต้องช่วยเธอหรือเปล่าโอ้เธอทำได้ยังไงเนี่ย นักมายากลไม่เผยเคล็ดลับหรอกนะ อร่อยจังสุดยอดไปเลย น่าเสียดายที่มีแค่นี้เองอะฉันอยากกินมากกว่านี้บางทีนายอาจจะแบ่งให้ก็ได้นะ แบ่งเหรอไม่มีทางหรอกอย่าทำให้ฉันขำดีกว่านะเธอต้องการอะไรไม่ต้องขอเลยอย่าเรียกลูกตาเป็นของฉันคนเดียวเท่านั้นน่ะเธอได้กินของเธอไปแล้วอ๋อใช่แล้วงั้นก็เอาไปสิ เอาไปเลยฉันไม่ให้หรอก <laughs> ฮะนายมันแล้วที่สุดอะไรกัน นายแกล้งฉันแลบลิ้นใส่ด้วยเอาลูกตามาให้ฉันเดี๋ยวนี้เลย ไม่เอามานะเอาคืนมาออสการ์ ดูเหมือนว่ามันจะแบ่งเป็นสองส่วนแล้วเพื่อนๆระวังด้วยนะฉันบอกแล้วมันจะหักเป็นสองส่วน ฉันเหลือแค่ครึ่งเดียวเองอะไม่ยุติธรรมเลยเมื่อกี้ยังเป็นลูกตาที่เจ๋งและใหญ่ที่สุดออสการ์ไม่ต้องร้องนะฉันคืนให้ก็ได้ อ๋อฉันนึกอะไรได้แล้วฉันจะให้ช้อนกับนายเอาไปสิ มีไว้ทำไมเหรอก็กินยำอร่อยๆไงไอ้โง่ จริงด้วยต้องมาลองกัน โอ้โหดูสิมันดูน่าอร่อยมาก อร่อยจังเลย หยุดไม่ได้แล้ว แล้วเยลลี่เป็นยังไงบ้างสุดยอดอร่อยจนแทบกลืนลิ้นตัวเองเลยเนี่ยจูลี่เริ่มได้แล้วในที่สุด อร่อยจังเลยฉันชอบเยลลี่ลูกตามันอร่อยมากๆจะกินให้หมดเดี๋ยวนี้เธอรีบไปหรือเปล่าอะ เพื่อนๆฉันมีปัญหาแล้ว ช่วยฉันด้วยฉันออกไม่ได้ ฮะหน้าเธอกลายเป็นเยลลี่ไปแล้วมันดูตลกดีแต่เดี๋ยวก่อนนะทีน่าจูลี่ติดอยู่ในเยลลี่เราต้องช่วยเธอทีน่ามาร่วมมือกันเร็ว โอ้ไม่นะเยลลี่ของฉันไปไหนไปแล้วฉันยังกินไม่เสร็จเลยกลับมาหาฉัน โอ้มันกลับมาแล้วแต่ตอนนี้มันแหลกเป็นชิ้นๆเลยอะตอนนี้มีตั้งหลายชิ้นแต่ว่าเก็บให้ฉันกินบ้างสิ อะไรอยู่ใต้ฝาของพวกเธอโอ้โหเบอร์เกอร์ชิ้นโตๆฉันไม่เคยเห็นแบบนี้มาก่อนเลยนะเนี่ยแล้วของคนอื่นๆล่ะ จูลี่เธอได้อะไร โอ้โหเบอร์เกอร์ชิ้นเล็กแบบนี้มองแทบไม่เห็นถ้าไม่มีแว่นตา ครั้งนี้เธอโชคร้ายมากเลยนะสาวน้อย ไม่ยุติธรรมใช่แล้วเล็กจิ๋วเดียวเอง แล้วออสการ์ล่ะ มาดูกัน เป็นเบอร์เกอร์ขนาดธรรมดาก็ดูน่ากินจูลี่เธอเริ่มก่อนนะก็ได้แต่ฉันต้องเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อนนะ ฉันมองไม่เห็นเบอร์เกอร์แบบนี้เลยเพราะงั้นต้องเปลี่ยนเป็นลุคนักวิทยาศาสตร์ตัวน้อย นี่ไงเบอร์เกอร์ของฉันฉันเจอมันแล้ว งั้นก็มาลองกัน ว้าวอร่อยมากแต่ว่าหมดแล้วออสการ์ตอนนี้ตานายโอ้ในที่สุดฉันกำลังหิวมากๆเลยงั้นมาลองกันตั้งใจดูให้ดีๆนะฉันสามารถกินเบอร์เกอร์ได้ในคำเดียว หมดแล้วสุดยอดเลยใช่ไหมเจ๋งไปเลยอ่ะ ฉันศึกษาเรื่องนี้มาตั้งนานโอ้โทษที ฉันมักเป็นแบบนั้นจากกินเบอร์เกอร์ ทีน่าเหลือเธอคนเดียวแล้วกับเบอร์เกอร์ชิ้นยักษ์มันใหญ่เกินไปอ่ะแต่จะกินยังไงให้สะดวกที่สุดอ่ะลองกัดตรงนี้แล้วกัน พอได้มาแค่ผักสลัดเท่านั้นอ่ะแล้วจะกินยังไงดีเนี่ยฉันนึกไอเดียเจ๋งๆได้แล้วฉันมีส้อม อ๋อฉันมีมีดทีน่าลองหั่นดูสิ ว้าวเป็นความคิดที่สุดยอดมากงั้นก็มาลองกัน อ๋อ ดูเหมือนว่าส้อมกับมีดของพวกเธอเล็กเกินไปสำหรับเจ้ายักษ์นี้คงต้องหั่นอีกนานเราต้องการอะไรที่ทรงพลังมากกว่านั้นมาลองกัน ฉันพยายามเต็มที่แล้วนะแต่มันไม่ได้ผลนะใครมีความคิดอื่นอีกไหมอะ ฉันนึกอะไรเจ๋งๆได้แล้วต้องใช้เลื่อยไฟฟ้าของพ่อฉันพ่อใช้มันตัดไม้และพ่อเคยสอนฉันใช้มันด้วยนะตอนนี้มาตัดเบอร์เกอร์ชิ้นใหญ่กันเลย เป็นไงล่ะสมบูรณ์แบบอีกแค่นิดเดียวเท่านั้นเพื่อนๆใกล้ได้แล้ว อีกนิดเดียวในที่สุดแบบนี้แหละโอ้เพื่อนๆพวกเธอมีอะไรติดหน้า ช่างเถอะมาชิมกันดีกว่า โอ้ว้าวมันมีกลิ่นหอมน่ากินต้องการอะไรขอชิ้นเล็กๆได้ไหม อะไรนายอยากกินเบอร์เกอร์เหรอไม่รู้สิแค่นี้ยังไม่พอสำหรับฉันเลยนะแต่ฉันให้ผักสลัดนายได้นะกินให้อร่อยล่ะ ตอนนี้มาลองกันดีกว่าโอ้ยขี้งกอะ มาเลย ว้าว นี่มันอร่อยมากเกินบรรยาย สุดยอด ถ้าพวกเธอได้ลองนะ น่าเสียดายจัง นี่มันอร่อยอย่างไม่น่าเชื่อ ฉันลองกินเบอร์เกอร์สนุกทั้งปีเลยนะเนี่ย โอ้ กินเยอะไปไหม ทีน่าจะกินคนเดียวทั้งหมดเลยเหรอ นี่ไงล่ะเรื่องที่เกิดขึ้นเมื่อเธอกินอาหารมากเกินไปนะ แต่ไม่เป็นไรเรื่องนี้แก้ไขได้นะ ต้องออกกำลังกาย ขำอะไรกันนะฉันอ้วนขึ้นเหรอ อยากรู้จังเลยว่าทีน่าได้อะไร โอ้โห มันคือ Pop It อันเล็ก แล้วออสการ์ล่ะ ทุกคนคงคุ้นเคยกับขนาดนี้ใช่ไหม มันช่วยให้เธอรู้สึกผ่อนคลายเมื่อเล่นมัน ใช่ไหมล่ะออสการ์บอกเราที แล้วจูรี่ได้อะไร เปิดเร็วเข้าตาเธอแล้ว โอ้ว้าว ไม่อยากจะเชื่อเลย เธอสามารถเล่นมันได้ไม่รู้จบ แต่คนแรกเป็นทีน่านะ ก็ได้ งั้นมาลองกัน ฉันมี Pop It ที่เล็กที่สุด แต่นิ้วของฉันมันใหญ่เกินไปด้วยซ้ำเนี่ย ให้ตายเถอะหัวเราะอะไรกันเนี่ย พอกันที ฉันนึกไอเดียเจ๋งๆได้แล้ว เราสามารถใช้มือเล็กๆแบบนี้เพื่อเล่น Pop It เล็กๆได้ และก็ยังใช้เกาหัวได้ด้วยอีกนะ ด้วยนิ้วเหล่านี้เราสามารถใช้กดปุ่มได้อย่างแน่นอน เห็นไหมล่ะง่ายมาก น่ารักจัง เธอคิดได้ไง ก็ฉันฉลาดไง ได้ไม่รู้จบเลย เจ๋ง ทีน่าระวังกว่านี้ได้ไหมมึงกระเด็นมาแล้วนะ ฉันขอโทษนะไม่ได้ตั้งใจนะ งั้นก็มาทำอะไรเจ๋งๆกว่านี้ดีกว่า ฉันนึกอะไรเด็ดๆได้แล้ว ฉันสามารถติด Pop It เป็นกิ๊บได้ ตอนนี้ไม่ใช่แค่ของเล่นเท่านั้นนะ คอยดู แค่ติดกาวแล้วก็ติด Pop It ที่กิ๊บแบบนี้ มันจะกลายเป็นกิ๊บติดผมสุดเก๋อีกอันนึง
Yes!
เป็นไงล่ะเจ๋งใช่ไหม ทุกคนว่าไง ฉันชอบมันนะ ฉันรู้ว่าพวกเธอก็ชอบขอบคุณ ในที่สุดก็ถึงตาฉันแล้ว ขอเล่นก่อนสักหน่อย รู้สึกผ่อนคลายจังเลย แต่ว่าฉันมีความคิดดีๆอยู่แล้ว ใช่แล้ว เราสามารถตัด Pop It เป็นเคสสุดใหม่ของโทรศัพท์ของฉันได้ มันต้องออกมาเจ๋งมาก คอยดูนะแค่มีกรรไกรก็ใช้ได้แล้ว อย่าเพิ่งรบกวนสาวๆ เท่านี้ก็เรียบร้อย ตอนนี้เหลือแค่ต้องใส่โทรศัพท์เข้าไป เรียบร้อยเยี่ยมมาก
Yes!
อย่าแตะต้องมันนะ นี่เป็นผลงานจากไอเดียที่ยอดเยี่ยมของฉันเอง แถมยังกดผ่อนคลายได้ด้วย ทีน่าเข้าใจใช่ไหม ฉันเข้าใจ ให้ตายเถอะทุกคนเป็นของเล่นเจ๋งๆทั้งนั้นเลย แต่ฉันไม่มี ต้องทำอะไรสักอย่างแล้ว ใช่แล้วฉันนึกออกแล้วล่ะ เดี๋ยวพวกเธอจะต้องทึ่งแน่นอน นี่จะเป็น life hack สุดเจ๋งของฉัน ฉันต้องการเข็มและก็ได้ ฉันมีทุกอย่างแล้วด้วย จากนั้นเอาด้ายมาร้อยกับเข็ม เรียบร้อยเยี่ยมมาก จากนั้นเราเย็บด้านตรงข้ามเข้าด้วยกัน นี่มันคืองานของกุลสตรีเท่านั้นนะ รู้ไหม โอ้เจ๋งไปเลย แทนแทน และจากนั้นก็ติดสายรัดที่เก๋ไก๋ วิเศษ เป็นกระเป๋าอินเทนใบใหม่ของฉันเองพร้อมแล้ว อย่านะอย่าจับ ไปกด pop it ของ ว้าวที่นี่เจ๋งจังเลย เธอได้ยินเสียงอะไรไหม เราถูกขังงั้นเหรอ แม่จ๋าช่วยด้วย เราติดอยู่ในนี้ไม่มีใครได้ยินเรา โอ้โห คริสตี้ดูนั่นสิ ดูเหมือนจะมีตู้เซฟ ดูเหมือนว่าเราต้องการกุญแจล่ะ ทำยังไงดีนะหากุญแจที่ไหน นั่นมันเกิดอะไรขึ้น ดูนั่นสิ กล่องนั้นมีรูปกุญแจอยู่ด้วย ในนี้ต้องมีกุญแจอยู่แน่นอน โอเค งั้นฉันจะไปดู เออ มันคืออะไรที่น่ากลัว มันขยับได้ด้วย มันคืออะไรเนี่ย มันคือหนอนฟีบี้ไม่เอานะ ไม่เอาน่าขยะแขยงสุดๆฉันไม่อยากเอามือเข้าไปในนั้นอีกแล้ว เธอบอกฉันที่ว่าอะไรอยู่ในนั้นหนอนน่ารังเกียจก็ได้เพื่อเสรีภาพของเรา ฉันต้องกุญแจออกมาให้ได้ มันอยู่ไหนล่ะ เจอแล้ว งั้นเราไปเปิดตู้เซฟกันเลย เอาล่ะ แล้วอะไรอยู่ข้างในนะ แม่จ๋าเค้กถามจริง ไม่มีกุญแจด้วย อย่างน้อยมันก็อร่อยนะ โอ้ ใช่อร่อยดี มีกล่องมาอีกแล้ว ตอนนี้มันเป็นสีฟ้า คริสตี้เธอต้องไปดูนะ
No.
เอาก็ได้ ตอนนี้ถึงตาฉันแล้ว หวังว่าจะไม่มีหนอนในนั้น ฉันกลัวมันสุดๆเลย โอ้ มีบางอย่างแปลกๆอยู่ในนี้ บางอย่างที่กลมๆแล้วก็ลื่นด้วย มันคืออะไรนะ โอ้มันคือเบบี้คริสตัลสุดยอดฉันเจอกุญแจแล้วด้วย ฮะ งั้นเราไปเปิดตู้เซฟสีฟ้ากันเลย ในนี้ต้องมีกุญแจแน่ๆเอาล่ะ แล้วมันคือ อะไรนะ เออ ผงสีฟ้า ถูกพ่นมาที่ฉันนะฉันเลอะไปหมดแล้ว เธอหัวเราะอะไรเนี่ยเอาไปเลยเหมาะกับเธอเหมือนกันนะ เอาล่ะ ดูนั่นสิมีกล่องใหม่มาแล้ว ฉันจะหากุญแจให้ได้ และพาเราออกไป มันคืออะไรอะ ฉันรู้สึกเหนียวเหนียว มันคือตีนไก่ น่าขยะแขยงเป็นบ้า โอ้ยฉันต้องหามันอีกแล้ว เราต้องหากุญแจให้ได้ โอเค นี่ไงกุญแจ ฟีบี้ไปดูกันว่าเราจะได้อะไร ไปเปิดตู้กันเลย ช่วยหยิบหน่อยนะ อ๋อมาดูกัน มันคืออะไรเนี่ย ฉันถูกปกคลุมไปด้วยโฟมอะเลอะเทอะไปหมดแล้ว ฮ่าตลกจังเลย โอ้กล่องใหม่มันแล้วได้เวลาของฉัน เราจะพาเราออกไปจากที่นี่ ฉันมีมือที่โชคดี เพราะงั้นเราต้องออกไปจากที่นี่ได้แน่นอน มีบางอย่างแปลกๆในนี้ อ๋อ แล้วมันคืออะไรเนี่ย เอวน่าขยะแขยงจังเลย มันดูเหมือนน้ำมูกสีน้ำเงินนะ เอ้ย ตั้งสติฉันต้องหากุญแจให้เจอ เจอแล้ว โอ้ย เยี่ยมมาก กุญแจดอกนี้เปิดตู้เซฟสีน้ำเงินได้แน่ๆอะไรอยู่ข้างในมาดูกัน เชือกเหรอ อะไรอะ อะไรไหลลงมาที่ฉันเนี่ย เขาเป็นคนดึง แต่ฉันต้องโดนลงโทษเหรอ ฮะ สีฟ้าเหมาะกับเธอนะ อ๋อ อ๋อ ไม่นะ มันเยอะมากเลย อยู่นะฉันไม่ชอบอ่ะ ฉันเลอะไปหมดแล้ว สีฟ้าเหมาะกับเธอจริงๆด้วย คริสตี้กล่องของเธอน่ะสีชมพูไปหากุญแจเราเข้า ดีนะที่ฉันสะอาดแล้ว เดี๋ยวฉันจะหากุญแจออกมาให้เรา แล้วมันคืออะไรเนี่ย รู้สึกเหมือนสี่เหลี่ยม มันคือวุ้นงั้นเหรอ งั้นเราต้องเจาะมัน มีกุญแจอยู่ในนี้แน่ๆ และฉันก็ออกมาได้ในที่สุด มาเปิดตู้เซฟกันเลย ต้องมีกุญแจแน่ๆ เอาล่ะ มาดูกัน โอ้น้ำมันปืนเหรอ เหมือนจะเป็นปืนฉีดน้ำ เจ๋งอะฟีบี้สำหรับเธอสำสีฟ้าเมื่อกี้ ถึงไม่ใช่กุญแจแต่ก็เจ๋งเหมือนกันอ๋อคริสตี้อย่าทำแบบนี้นะ ฉันเปียกไปหมดแล้วเฮ้ย หน้าขยะแขยงอะ โอ้มีกล่องใหม่มาแล้ว ก็ได้ฉันจะไป ก็ได้ไปแล้ว โอ้ โอ้ ฉันตัวแห้งแล้วโอ้ แล้วเรามีอะไรหวังว่าจะไม่ใช่ของน่าขยะแขยงนะ มันดูเหมือนลื่นๆนะ แล้วมันคืออะไรอ๋อแม่จ๋าลูกตาเหรอ น่ากลัวมันคือเยลลี่ ฮะแล้วก็อร่อยมากด้วย ดีจัง งั้นมาหากุญแจกันเถอะ โอ้มันอยู่นี่เอง คริสตี้ฉันเจอแล้ว เย้ ไปเปิดตู้เซฟกันดีกว่า อะไรรอฉันอยู่นะ โอ้แม่จ๋าโอ้ยฉันโดนน็อกอะ โอ้ฝันร้ายชัดๆเลยโอเคไหมตั้งสติสิลุกขึ้นก่อน ฉันว่าฉันไม่เป็นไรแล้ว โอ้มีกล่องมาใหม่ด้วย เดี๋ยวฉันจัดการเอง ฉันไม่กลัวอะไรอีกแล้ว มีบางอย่างแปลกๆอะงั้นมาดูกัน ฮะ มันคือลูกอมสีชมพู เจ๋งเลย ยังได้กินด้วย ฉันหิวพอดี แต่ฉันต้องหากุญแจให้เจอ พอไม่มีลูกกวาดก็จะเหลือแค่กุญแจ ต้องกินมากกว่านี้ ตอนนี้ก็ไม่เหลืออะไรแล้ว โอ้ เจอแล้วล่ะกุญแจ ฮะ ฉันทำได้ ไปเปิดตู้เซฟกัน แต่ช่วยขยับหน่อยได้ไหม เอาล่ะอะไรรอฉันอยู่ และมันก็คือไอศครีม โอ้เจ๋งอะ เดี๋ยวฉันจะกินให้หมดเลย อะไรฟีบี้ฉันไม่แบ่งหรอกนะ ไอศครีมเป็นสีชมพูหมายถึงว่าเป็นของฉันคนเดียว อร่อยจัง อะไร ปิดปากแล้วไม่ทำงานได้แล้ว ก็ได้ บางทีนี่มีของอร่อยเหมือนกัน อ๋อมันคืออะไรอะ ไม่น่าขยะแขยงก็พอแล้ว รู้สึกว่าจะไม่ใช่ของที่น่ากลัวทรายหรือเปล่านะกุญแจอยู่ไหนอะ โอ้เจอแล้วเร็วมาก ตอนนี้ก็มาเปิดตู้เซฟกัน แล้วอะไรรอฉันอยู่นะ โอ้ มันคือโค้กแถมยังเป็นสีฟ้าด้วย เจ๋งอะเธออยากดื่มไหมฮะฉันไม่แบ่งเธอหรอกทั้งหมดเป็นของฉันคนเดียวเธอไม่แบ่งไอศครีมฉันด้วยซ้ำ เอาสุดยอดไม่ธรรมดาเลยไม่ต้องมาขอ เราเข้ากล่องเธอมาแล้ว ใช่ฉันจะหากุญแจให้เจอ โอ้มันคืออะไร บางอย่างที่เด้งดึงแล้วก็มีหูด้วย โอ้ มันคือเยลลี่หมียักษ์กันเหรอแปลกจังเลยมีกุญแจอยู่ไหนล่ะ ฉันเจอมันแล้ว กุญแจดอกสุดท้ายแน่ๆโอ้ ในนี้ต้องมีกุญแจของเรา เย้มันอยู่ในนี้จริงๆเอาไปจากที่นี่กันเถอะ แล้วเข้าไปกันเลย โอ้ว้าว สวยจังเลยเราทำได้ออกไปจากที่นี่กันเปิดห้องขังกันเลย กุญแจน่าจะพอดีนะ เย้มันได้ผล เย้จากที่นี่กันเถอะ